สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม วันนี้ก็ถ่ายคลิปหน่อยแล้วกันนะครับ เรตติ้งตกครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป โอเคครับผมเดี๋ยวก็ทยอยนะครับ ส่งงานลูกค้าไปตามลำดับตามคิวนะครับผมลูกค้าตามคิวนะครับ อ่าโอเคมาคันนี้นะครับผมก็เท่อะไทเกอร์นะครับ พี่เสือ พี่เสือสายย่อนะครับ พี่เสือสายย่อติดคอกสวยงามนะครับคันนี้อ่ะดูรอบๆก่อนนะครับ ก็รถธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับพอดีลูกค้าซื้อมาแล้วก็มาให้ติดตั้งกระบะดัมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ดูออกไหมว่าเป็นรถดัมดูเส้นสาย ทุกอย่างอยู่ที่เดิมเป๊ะนะครับน็อตอยู่ตรงรูเดิมเป๊ะๆนะครับนะคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวให้ช่างแทมมาอธิบายวันนี้ช่างแทม
ครับผม
สวัสดีครับอ่ะคันนี้เป็นรถเอ่อไทเกอร์
ใช่
นะเป็นรถไทเกอร์
ครับ
เอ่อคันนี้ลูกค้าจากไหนครับ
จากนนนารายณ์ครับ
นนนาราย
ครับ
อ๋อนนนารายสุรินทร์เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อเอามาทำนะครับโอเคคันนี้ก็เพิ่งได้เริ่มเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็อันนี้คันนี้ทำกี่วัน
ประมาณสี่วัน
ประมาณสี่วัน
ครับ
สี่วันกับวันนี้นะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็กี่โมงนี่สิบสิบโมง
สิบโมงกว่า
สิบเอ็ดโมงก็สามวันครึ่งประมาณนั้นนะครับนะก็ช่วงนี้ก็จะขนเข้าแล้วนะครับ ก็เร่งให้ทุกคันดันให้ทุกเคสนะครับ ก็ตามคิวกันไปนะครับใจเย็นนะครับ ลูกค้าได้รถทุกคนแน่นอนนะครับอ่าคันนี้เป็นไงบ้างอยู่ที่เดิมเลยไหมไหนพาไปดูหน่อย
ตำแหน่งเดิมเลย
ตำแหน่งเดิมอ๋อเฮ้ยเส้นอยู่เหมือนเดิมเลยเหรอเหมือนมันเดิมเนี่ยนะโอ้โห
เพิ่มเติมนิดหน่อย
อือหือคันนี้อันนี้อะไรอะ
อ่าทางมันเก่าครับ
ถังน้ำมันเก่า
ก็เอาไปให้เอากลับส่งกลับไปให้
อ๋อโอเคเสียงดังหน่อยโอเคถังน้ำมันคันนี้ก็เอามาแค่ติดดัมเนาะ
ครับ
ติดดัมอย่างเดียวนอกจากนั้นไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็พ่นสีกันสนิมให้
ใช่ครับ
พ่นสีกันสนิมให้ใช่ไหมพ่นพ่นอะไรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ พ่นแล้วครับ
อ๋อเฮ้ยแล้วเติมน้ำมันอะเติมเป็นไง
ก็เหมือนเดิมครับปกติเดิมๆเลยครับ
พาไปดูหน่อย เดิมเดิม
ใช่ครับ
คืออยู่อยู่อยู่บนอยู่แบบเดิมยังไงก็อยู่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไหนดูสิ อ๋อ ก็อยู่ที่เดิมเออ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรเนาะ แล้วถังน้ำมันอะไรเนี่ย
มิเนียมครับ
ถังน้ำมันอลูมิเนียม
เนี่ย
อืม ตามสเต็ปอู่เลยใช่ไหม เดี๋ยวมุดดูหน่อย พอดีรถลูกค้าโหลดนะครับ
อันนี้รถซิ่งหน่อยครับ
คันนี้รถซิ่ง โหลดเตี้ยมา
ครับ
โหลดเตี้ย เตี้ยจริงๆนะครับ ดูครับนี่ ลูกค้าโหลดมานะครับ จริงๆนะ เนี่ยใส่กล่องโหลดเนี่ย เป็นไปได้นะครับ ถ้าจะใช้งานลูกค้าไปยกขึ้นหน่อยก็ดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าถังน้ำมันเรา นะครับ เนี่ยไหนอะนะครับ เนี่ยถังน้ำมัน ไม่ได้ต่ำกว่าคัสซีนะครับ นี่คัสซีเห็นไหมครับ ถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับ นะ นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกนะครับ ไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเก่า เห็นไหมครับ ไม่ต่ำกว่าคัสซีนะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถังน้ำมันนะครับ เนี่ยคัสซีอยู่เงี้ยนะครับ เนี่ยคัสซีเนี่ยอย่างเงี้ยถังน้ำมันอลูมิเนียม เต็มใบ แล้วก็เส้นสายก็ที่เดิมเนาะ เส้นสายก็ที่เดิมอยู่แล้วไม่มีอะไร ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ลองยกดัมให้ดูหน่อยไหมอ่ะลองยกดัมช่างแทมยกดัมให้ดูหน่อย ก็เวลาเทข้าวก็เปิดฝาท้ายก็ยกเทนะครับผม ดัมของทางเราเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สามารถยกได้ห้าตันนะครับ เรารับประกันนะครับผมนะเรารับประกันร่วงแตกแหกระเบิดเคลมฟรีทุกกรณีนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับผม ก็ดัมของเราแรงอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามก็คือคือไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะครับดัมไฟฟ้าเราแรงอยู่แล้ว บางคนถามว่าช่างทำแต่ดัมเอ่อไฟฟ้าหรือไงอย่างอื่นไม่ได้ทำเหรอคือผมเนี่ยทำทุกดัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไฟฟ้าเกียร์ฝากปั่นหน้าเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับระบบดัมทำหมดนะครับ ผมเนี่ยเริ่มต้นจากเกียร์ฝากนะครับ ผมทำเกียร์ฝากเป็นหลักนะครับ สมัยเมื่อก่อน ทีเนี้ยหลังๆมาคือเกียร์ฝากมันค่าใช้จ่ายมันเยอะลูกค้าก็เลยชอบ save งบก็เลยหันมาเล่นไฟฟ้า เพราะว่ามัน เอ่อเอ่อมันใช้ง่ายทนทานราคาประหยัด แล้วก็ดัมไฟฟ้าผมไม่ต้องห่วงนะครับห้าตันนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ไม่เกินห้าตัน ไม่เกินหกตัน ไม่เกินเจ็ดตันแปดตันนะครับนะใครว่าผมโม้ลองไปย้อนดูคลิปหลังๆนะครับนะผมขนเก้าตันก็ขนมาแล้วนะครับ ของเจ็ดตันกว่าเจ็ดตันสี่ เจ็ดตันห้านะครับผมก็ขนมาแล้วนะครับดัมไฟฟ้าธรรมดานี่แหละแบตเน่าๆธรรมดานี่แหละนะครับนะก็สามารถยกได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ก็คันนี้ก็สวยงามนะครับผมเรื่องเฟรมเรื่องอะไรเราก็ถักแข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยนะฮะแค่นี้ก็เทข้าวเหลือๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างนะครับ อ๋อสวยล้อสวยคันนี้ คันนี้แจ่มนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างช่างแทม
ถังอันนี้อย่างเดียว
เรื่องถังน้ำมันเหรอ เนี่ยนะถังน้ำมันโอ้แสบตา เดี๋ยวนะ เอามือบังก่อน อ๋อ ก็เป็นถังน้ำมัน เชื่อม เทสแล้วเนาะ ไม่รั่วไม่ซึม ถังน้ำมันเรารับประกันนะครับ รั่วซึมตามตะเข็บนะครับ เราเคลมฟรีนะครับ นะ นี่ พวกน้ำมันเกจวัดอะไรก็ใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ ใช้ได้เหมือนเดิมนี่นะครับ ถังน้ำมัน เฟรมเราก็จะวิ่งหนาๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับนะ ถังน้ำมัน โอเค เกจวัดพวกอะไรใช้ได้ที่เดิมไหม ใช้ได้เหมือนเดิมเลยเนาะ อ๋อ ก็เหมือนเดิม น้ำมันขึ้นอะไรขึ้นปกติขึ้นหมด โอเค ก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็รอลูกค้ามานะครับ ปรับรถ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เอ่อลูกค้านะครับ ที่รอหลายๆคันนะครับ ก็ทยอยทำกันออกไปนะครับ ก็ตามกำหนดการตามเวลานะครับ นะครับ ยังไม่ได้ช้านะครับ เพราะว่า ยังไม่ผมไม่ได้ช้านะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานตามคิวนะครับผมนะชัดเจนนะครับ ได้รถทุกคันคุณภาพดีฝีมือดี แล้วก็ เออเราอะไรนะเราเราการันตีรับประกันทุกคันนะครับ ที่เราทำไปนะครับผม ดีเหมือนกันดีทุกคันนะครับ ที่ทำไปอดใจรอหน่อยนะครับ อย่างคันนี้ก็สามวันสี่วัน พี่แกเอามาทิ้งวันเสาร์มั้ง ก็ได้เริ่มทำก็วันวันอังคารแล้วอ่ะ อังคารพุธพฤหัส วันนี้วันศุกร์นะครับ ตอนเช้าก็สามวันครึ่งประมาณนี้นะครับ แน่นๆเลย เปี้ยๆเออบางทีคนถามนะครับ วิ่งไปกระบะจะกระโดดไหมอะไรไหมคือของผมเป็นระบบล็อกนะครับนะเป็นระบบที่ลงมาแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกข้างล็อกล็อกล็อกหน้าล็อกหลังล็อกข้างคือลงปุ๊บล็อกกึกนะครับนะไม่มีคำว่ากระดิกนะครับ ขับไปเถอะเอาให้เต็มที่นะครับอ่ะลองยกแถมลองยกตรงนี้ดู นะครับ เนี่ยครับ ไปทั้งรถนะครับ ไม่มีกระดิกนะครับ เนี่ยกระบะไม่มีกระดิกนะครับ มองยังไงก็มองไม่ออกนะครับ โอเค แต่คัสซีฝั่งนี้ลูกค้านะครับ ปะมาทั้งแถบเลย นะครับ น่าจะผุ เนี่ยสีกันสนิมเราพ่นเอาเดี๋ยวกล้อง อ่ะสีกันสนิมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราพ่น เราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็พ่นสีกันสนิมให้นะครับ เนี่ย นะครับพวกแหนบพวกอะไรเนี่ยนะเราพ่นสีกันสนิมเราพ่นอะไรให้หมดเลย พวกเพลาพวกเนี่ยแหนบหน้าพวกคัสซี อ่าพวกเนี้ยเราพ่นสีกันสนิมให้อยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นก็ ใช้ยาวนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อนะครับ งานเยอะ อ่ะ น้องแทมบอกลาหน่อย ก็ขอปิดคลิปนะครับ ฝากด้วยอูฝากอูด้วย
ฝาก ฝากร้านด้วยครับ อยู่
ฝากร้านด้วยอยู่สุรินทร์นะครับ KBR Racing
สุรินทร์ ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็เบอร์โทร
ครับผม
ด้านล่าง
ครับผม
ติดต่อได้เลยนะครับ ช่างแทมการันตีนะครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เพื่อติดตาม
เพื่อติดตามก็เดี๋ยวนี้เราจะเราก็จะเริ่มถ่ายคลิปให้มันบ่อยขึ้นเร็วขึ้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โทรศัพท์ผมพังด้วยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง iPhone เอ่อสามสิบสอง มาแล้วนะครับนะ iPhone สามสิบสอง มาแล้วเดี๋ยวรอเขาส่งมาแป๊บหนึ่งนะนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไปทำงานต่อ go.